<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
สวัสดีค่ะ พบกับเราแล้วนะคะ ช่อง TfightT วันนี้นี่จะมาทำต้มซั่วอึ่งให้บิวชิมนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้กินในรอบน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนเด็กๆเคยกิน พ่อกับแม่หามาที่ภูเขาเยอะมากเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า มารอดูกันเลยค่ะ ว่าจะทำออกมาเป็นยังไง ไปกันเลยนี่ทำความสะอาดล้างแล้วนะคะ เนี่ยเอาขี้อะไรออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือยอมรับเลยว่าไม่ได้ทำนานมากแล้ว ไม่ไม่ได้กินนานด้วย แต่ว่าตอนเด็กๆเคยเคยกินนะคะ แม่ทำให้กิน โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกก็เรามาต้มน้ำกันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ หอมแดงค่ะ ทุบพอบุบๆนะคะ ลงหม้อเลยค่ะ ขยี้นิดหน่อย เราจะได้หอมๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ แทนใบมะขามอ่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบมะขามอ่อน ใส่เนื้อเข้าลงไปเลยก็ได้ เมนูนี้ต้องออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ นี่นี่ใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะ หนึ่งช้อนก่อนค่ะ ปิดฝารอให้น้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พระเอกของเรา ลงหม้อเสร็จแล้วก็ต้มประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หั่นเลยค่ะ โอเค เปลี่ยนหม้อกันก่อน โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สุกแล้วนะคะ อึ่งของเราก็เปื่อยแล้วค่ะ เราก็จะมาปรุงรสจริงๆก็กินอย่างนี้ได้เลยนะคะ กินกับน้ำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นต้มยำ แต่วันนี้นี่จะทำต้มซั่วค่ะ
อ่า
โอเค เรามาปรุงรสกันเลย ข้าวคั่วนะคะ นี่ใส่สองช้อนก่อน จะได้หอมๆ พริกขั่วนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด นิดหน่อย สองช้อนครึ่ง เป็นผักหอมต่างๆเลยค่ะ ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้หมดเลย อุ้ยร้อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราช่อง TfightT อีกแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะคะ เอ่อ วันนี้นี่มีต้ม ต้มซั่วอึ่งค่ะ อันนี้เขาไม่ยังไม่มีไข่นะคะ มีไข่เป็นบางตัว ส่วนมากก็จะไม่มีไข่ โอเค บิวลองชิมเลย อาหารตามฤดูกาล
青蛙，
หน้าตาน่ารักไหม
เออน่ารักนะโอ้โห
เดี๋ยวนี้ลองชิมดูนะคะ แต่ว่าตอนทำก็ชิมแล้วอร่อยมากเลย
青蛙，
ชิงวะ
อืมกบ
ไม่ใช่กบนะ เขาเป็นอึ่ง แต่ว่าคล้ายๆ
不เหมือนกันปะ
ใช่เหมือนกัน
田鸡粥，或是三杯田鸡，
กินกับข้าวเหนียวนะคะ
我敢吃。
อืม อร่อย
可是这一整只的又另外一个感觉了。
อืม
你们กินกินกินสุดยอดนะ
มันมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้อึ่งกระดูกเขาจะอ่อนเนาะ เคี้ยวได้ทั้งทั้งกระดูกทั้งอะไรเลย
มัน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 กินไปเลยนี่โอ้โห
อร่อย
หิวใช่ไหม
อร่อยนะ
อืม
มันเนาะ
เนื้อเขาอร่อยมากเลย
อืม
เนื้ออร่อยมากเลย
เนื้อเขาจะไม่เหมือนกบเลย กบจะมีความหวานของเนื้อ แต่ว่าเนื้ออันนี้เขาจะมันๆกรึบ
อืม
ๆเนาะ
อืม
อร่อย
อืมไม่เขาอันนี้ข้างในเขากินได้ไหมอันเนี้ย
กินได้อะเป็นตับเป็นอะไร อันนี้นี่
ปกติกินเหรอ
เอาขี้เอาอะไรออกแบบหมดแล้ว กินได้หมดเลย อือหือ
อร่อย
อร่อยแบบหน้าตาเศร้าๆมากเลย
ก็ไม่ใช่ของกินสำหรับผมนะ
อืม
ดูดิ
ทำไปเลย
ต้องเสียอย่างนี้มันอร่อยที่ไหนอะโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเขาไง
อ๋อ มันเขากินได้เหรอ
กินได้สิ มันหมูมันอะไรก็ยังกินได้
อ๋อ อ๋อจักรจี กินแล้วขนลุก
<laughs> บิวขนลุกอ่ะ
อืม
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวนี่กับบิวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ครับผม
อือหือ ขอลาเพื่อนๆแค่นี้ก่อนละกัน
ครับ
<laughs> บิวจะร้องไห้แล้วนั่งอีกต่อไป <laughs> อีกนิดเดียวก็ร้องแล้ว โอเค ฐานนี้น่าจะเป็นนีคนเดียวนะคะกิน
อืม
โอเคค่ะ เราสองคนก็ขอ อ่าลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย